หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการเจรจาขั้นสูง เพื่อคว้า "เคเฟรน ตูราม" มิดฟิลด์วัย 22 ปีของนีซเข้าร่วมทีม สื่อต่างประเทศรายงานข่าวกีฬาวันนี้ว่า สโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการเจรจาขั้นสูง เพื่อคว้า "เคเฟรน ตูราม" มิดฟิลด์วัย 22 ปีของนีซเข้าร่วมทีม จากรายงานข่าวกีฬาวันนี้ หงส์แดง ที่ตั้งเป้าเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์หลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยล่าสุดสื่อระบุว่าเป้าหมายหลักอย่าง อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ มิดฟิลด์ของไบรตันใกล้จะถึงเวลาปิดดีลแล้วเร็วๆนี้ และสำหรับ "เคเฟรน ทูราม" แข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้ ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาการย้ายทีม ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ "เจอร์เก้น คล็อปป์" นายใหญ่ของทีมต้องการตัวมากที่สุดคนหนึ่งในซัมเมอร์นี้ เพื่อเข้ามาทดแทนนักเตะหลายคนในแดนกลาง ซึ่งสื่อระบุว่า หงส์แดงมองว่าตูราม จะเป็นการซื้อที่คุ้มค่าสำหรับพวกเขา หลังจากที่ต้องแยกทางกับอเล็ก ออกซ์เลดแชมเบอร์เลน นาบีเกอิตาและเจมส์มิลเนอร์